เฮ้ยเพื่อนฉันไม่ได้ทำเฟซตรงนั้นเลยนะ อืม เฮ้ยเพื่อนดูนั่นสิมันเป็นอะไรของมันน่ะ เฮ้ยเป็นอะไรของเองน่ะ เสียบหัวแม่ง ไปไหนไปหรอจ้าโอ้โหแอบเป็นไงเชียว
เออกลัวจังเออมันมาแล้ว
มาหาแล้วจ้าแอบอยู่ตรงนั้นเองฮ่า
เออเออเออไปแล้วเว้ย
มันกล้าอย่างนี้ได้เหรอแม่ง มึงหนีไปไหนจ้า
เอออย่าตามมานะเว้ย
ที่มันเนียนนักเหรอ พอสวยจริงนี่ แหมก็แมวเปิดก็สวยสิเจอด้วยนี่แดกแม่ม
อย่าอย่าตามมานะ
จะหนีไปไหนเหรอจ้าแม่สาวน้อยโอ้โห
อ่าช่วยด้วย
เดี๋ยวเองนี้มันไม่สวยจ้าเฮ้อ
อ่า อ่าช่วยด้วย
มือตาย
เย้อัปเดตลูกหัวหมาได้ด้วยอ่ะ
ลูกหัวน้องหมาด้วยจ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย